สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนวันนี้มาพอกับน้องมิวสีซุปเปอร์สวน
มื้อนี้น้องมิวสิพาไปหยัง
พาไปหาคนบ้า
ไปหาหยังไปหาหยังเว้าดีลูก
ไปหาคนบ้า ไปหาเขียด ไปหาเขียด
มื้อนี้น้องมิวสิพา FC ไปหยัง
ไปหาเขียด
เอาหาตะเขียดบ่กบบ่เอาบ่ น้องมวยเด้ถือแต่ของถือแต่ของคือบ่มีเสียม
แช่งเงี้ยโง่ตัวเองนะ
นี่นะฮู้นี่มิวน้องมิวนี่ไงมันนี่ นี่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  ยังไง เลือดออกบ่น่ะ ย่างกับเบิ่งแหน่
เราก็ น้ำหาม ทำไม มันมีนะคุณ
มื้อนี้เฮาก็สิมาหาอันขุดกบเนาะพี่น้องเนาะ มาหาขุดตามห้วยตามห้องเบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ คนเขาเกี่ยวกับเขาเรียบร้อยเบิดเลย เฮาก็สิพามาหาขุดกบบัดนี้ อยู่บ้านนอกเฮาเนาะพี่น้องเนาะมันก็พอแต่ซ้ำนี่แล้ว แล้วให้แล้วนะแล้วก็พากันหาขุดกบ บ่ได้ดูแลคือคนในเมืองเพิ่นเนาะ เฮาอยู่แบบธรรมชาติ อยู่บ้านเฮาอยู่ธรรมชาติก็มีความสุข มีความสุขบ่น้องมิวอยู่บ้านเฮานี่ น้องมิว น้องมวย อยู่บ้านเฮาอยู่ธรรมชาตินี่มีความสุขบ่ มีบ่คือบ่มี
บ่
ฮะ บ่มี แบบใดสิมีความสุขซะ
เอาเงินมาหาทุเรียน
ฮะ
ทุเรียน
ทุเรียน กำลังกินทุเรียนน่ะมีความสุขโลดบ่ เออ
ส่วนคนทางบ้าน
ให้แม่ฝากมาให้เด้อบัดนี้เด้อ น้องมวยเพิ่นบอกว่าได้กินทุเรียนสิมีความสุขเพิ่นว่า ลมแท้นี่เนาะ มื้อนี้น้องมิวพา FC มา ลงทงลงท่าหากบ ตามห้วยตามห้องเพิ่นว่า มาลงหาแถวมันไป อันนี้มันไกลโพดนี่ ไปลงหาคุดพูนห้วยห้องกูไปห้อง เอาห้องมันมีหูกระปูเด้ ยังกบบ่น่ะ เจ้าเห็นโตมันบ่
เห็นนะ เดี๋ยวเจ้าคนเลยพูดคนเลยคน นี่อยู่ที่ไหนว่าเห็นว่ามั้ย
เห็น
เห็นมั้ย
เบิ่งมาสิเอา
นี่นะเอ้ยว่าที่นี่เอ้ยว่านั่นแหละเออ
วิอีดีดี
ดึงมา
ก็ตัวใหญ่
ใหญ่ซำใด เบิ่งห่ะทำน่ะ บ่มันหลุดมือนะห่ะพุ่นน่ะอ๋อพุ่นน่ะน้องมวยเพิ่นได้กบพุ่นน่ะเพิ่นดีใจพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
มือนี่
เอาใส่ของรถเปิดใส่ของรถเออ
กูรู้ว่ามึง
ไม่ได้มั่งมวยไม่ได้มวย
บ่แล้วบ่แล้วมันอยู่กับตัวเดียว มือมันน้อย
ผู้หาเบิ่งไว้ทั้งผู้รอบ่ได้ ทางพูน
บอกแล้วไม่เชื่อ
จะมาลมเนาะ ทางพี่แล้วจะเฮ้ยบ่มาบ่มาพี่ อย่าไปใกล้เด้อมือเด้อ นี่เสียมสุดถึกได้
โอ้เราแค่ว่า อาจจะเป็นหูกบ ไม่ใช่ โอ้มีหู
มีบ่
หู เราบุก
เฮ้ยจะมา ตู้ว่านะ
แพ้เว้ย คือไม่แท้
เฮ้ยมวยมึงฮะตัวใหญ่บ่
นี่
ยกขึ้นยกให้เบิ่งนี่ ไอ้ยากบหรือเขียดนี่
แบ้
แบะ <laughs>
ตัวใหญ่
เอาใส่ได้ไหม
เนี่ยแบ้ใส่กระเป๋า เบิ่งจับเอง
เห็นบ่ เห็นบ่ มันจะขึ้นออกว่า ทางนี้
นี่ตัวน้อยนี่
เห็นบ่ตัวใหญ่
ไม่
ไหน
แทงตากันนี่เนาะไม่นะ
ตัวน้อยพ่อน่ะ
ตัวน้อยตัวใหญ่บ่เออบ่ตัวใหญ่
ว้าว นี่นะตัวนี้พ่อมันเล่นไปห่างเลย
ตัวใหญ่บ่
มา
เอามาตัวนึงนะ
เอา มีอีกหลายตัวน่ะน่ะมันเล่นไปแล้ว
เอา เห็นบ่เอาบ่
มันอยู่นี่พ่อมันไปจ้ะ มา เปิดเนี่ยมวยเนี่ยตัวเนี้ยเห็นป่ะเนี่ยมันนอนอยู่
พิจดีเด้อฟ้าของเด้อ
มาเดี๋ยวให้เอาเบิ้งนี่เอาค่ะ
ไปเบิ่งนะปีกไม้ข้างบ่
เฮ้ยมาอำลานไหมนะมันจะเอาได้บ่นะ
นี่นะอีกตัวเนี่ยมันนอนอยู่นี่นะ นี่นะมันนอนอยู่ผืดเลย
เฮ้ย
มันนอนอยู่ผืด
โอ้ยนี่ออกเลย ออกเลยออกใส่ออกไว้ยัง
มันนอนอยู่ผืด ใช่แล้วมันต้องหักขา
จะหักออกไป
ต้องหาต่อ
ผมเบิ่งหางไปปีกไม้
มาไหม มา
มันก็สีไม่ปีกไม้ ไปมาขัง
ตุนสีเต็มอันนี้ โอ้ เห็นแล้ว
ตัวใหญ่บ่มวย
เฮ้ย ไม่ใช่มา
เฮ้ยมาหาได้ไหม
นี่คันนี้ไปจัก นี่น่ะหูนี่ไปจัก มันเข่าหู บัว นี่คือหอน้องเฮาเองเนาะมีน้ำเต็มหมดนะทุกคนเนาะ ส่งมาจากเขียง ส่งมาจากเขียง พ่อนี่มันคือมีน้ำพ่อ